สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่สามนะคะ ก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเองอ่าเหมือนที่ครูเคยบอกว่าก่อนที่เราจะไปถึงขั้นหอรมอเราจะต้องผ่านด่านขั้นบันไดหลายขั้นเลยนะคะ ซึ่งขั้นแรกของเราก็คือจำได้ไหมคะ factor หรือตัวประกอบนั่นเอง พอเรารู้จักตัวประกอบปุ๊บ เราเริ่มที่จะเอาขึ้นมานิดนึง โดยรู้จากว่าตัวประกอบของแต่ละตัวนั้นน่ะตัวใดบ้างเป็นจำนวนเฉพาะ พอเรารู้จักปุ๊บว่าตัวประกอบที่เราหามา factor ทุกตัวที่เราหามา ตัวใดที่เป็นจำนวนเฉพาะ เราคัดออกมาปุ๊บ นั่นเขาจะเรียกว่า prime factor หรือที่เรียกว่าตัวประกอบเฉพาะใช่ไหมคะ พอมาถึงขั้นที่สามขั้นนี้เรารู้จักทั้ง factor ทั้งตัวประกอบเฉพาะเรียบร้อยแล้ว เรารู้จักจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้ว เราจึงนำ factor ที่เป็นจำนวนเฉพาะนั้นมาคูณกันนะคะ แต่นำมาอยู่ในรูปของการคูณ พอคูณเสร็จปุ๊บย้อนกลับไปดูผลลัพธ์ถ้าถูกต้องต้องได้เท่ากับจำนวนนับที่เราแยกนะคะ แยกตัวประกอบนั้น เป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ยี่สิบ จำนวนนับเราไปดูจำนวนนับของ ยี่สิบ ตั้งแต่ต้น อ่า ไปดูซิว่า factor ของ ยี่สิบ มีจำนวนไหนบ้างนะคะ อ่า เรามาแยกตัวประกอบของ ยี่สิบ กัน หนึ่ง ค่ะ เริ่มด้วยเลขมหัศจรรย์คือหนึ่ง เพราะหนึ่งเป็นตัวเลขมหัศจรรย์สามารถหารได้ทุกจำนวนลงตัวหมดเลยนะคะ ต่อไปเมื่อ ยี่สิบ เขาเป็นจำนวนเป็นเลขคู่ สอง ค่ะ สามารถหารเลขคู่ได้นะคะ สาม มี สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบ มีไหม ไม่มีข้ามไป ก่อนจะข้ามเราจะขอไปดูทีละตัวนะคะ ไปทีละตัว ไปทีละตัว สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ จากนั้น สาม เนี่ยได้ข้ามไป สี่ ค่ะ สี่ มีไหม สี่ ห้า ยี่สิบ ถูกต้อง อ่ะ เจอ ห้า ด้วย ดังนั้นเราจะมาดู concept ของคำว่าคู่กลางอีกทีหนึ่ง สี่คูณห้า ได้ ยี่สิบ จากนั้นเราจะไม่หลงทาง ปลายทางเราจะไม่วกวนนะคะ สอง จับคู่ไปดูคู่ของ สอง สอง จึงคู่กับ กับ สิบ ค่ะ อ่า เมื่อ สองคูณสิบ ได้ ยี่สิบ นี่คือการจับคู่เนาะ จากนั้นเราไปดู หนึ่ง จะต้องคูณกับตัวมันเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง คูณกับ ยี่สิบ ได้ ยี่สิบ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ เขาเรียกว่า factor ของ ยี่สิบ ก็คือตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบ นะคะ และจากนั้นพอมาถามตรงที่ว่าแล้วตัวประกอบทั้งหมดเนี่ยตัวไหนบ้าง จำนวนใดบ้างที่เป็นตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบ เราก็ไปเล็งซิว่า เออ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ เนี่ย มีตัวไหนที่เป็นตัวประกอบเฉพาะหรือจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ เราก็จะไปดูซิว่า สอง อ่า สอง และ สอง หนึ่ง ไม่ใช่นะ จากนั้น เลขสี่เลขสิบเลขยี่สิบเป็นเลขคู่เลขคู่ทุกจำนวนไม่ใช่จำนวนเฉพาะยกเว้นสองค่ะ อ่ามีอีกตัวหนึ่งคือห้านี่ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วคือห้านะคะแสดงว่าสองและก็ห้าเขากลายเป็นตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบนั่นเอง แต่ทีนี้เรามาดูการแยกตัวประกอบของยี่สิบบ้างจับมาเป็นคู่คู่ใดที่คูณ คู่ใดที่คูณ คู่ใดที่คูณกันแล้วได้ยี่สิบสังเกตดูนะที่ครูโยงเส้นสีเหลืองๆกับสีฟ้าไว้ให้มีสี่คู่กับห้าอ่าเราเห็นละเห็นไหมแล้วก็สองคู่กับสิบนี่สองคูณสิบได้ยี่สิบ สี่คูณห้าได้ยี่สิบและก็มีคู่หนึ่งคูณกับยี่สิบนะคะหนึ่งคูณกับยี่สิบอ่าได้เป็น ยี่สิบเช่นเดียวกันทีนี้เราไปดูซิว่าแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่ออ่ะไปดูค่ะ สองคูณสิบได้ยี่สิบ หนึ่งคูณยี่สิบก็ได้ยี่สิบ ยี่สิบ อ่ะสี่คูณห้าก็ได้ยี่สิบโดยครูจับมาเป็นคู่นะคะแต่จริงๆการแยกตัวประกอบไม่ต้องมาถึงขั้นจับคู่โยงใยแบบนี้นะคะแค่เรานึกในใจว่าเอ๊ะ การที่ตัวเลขสองตัวคูณกันแล้วได้จำนวนนับที่เรากำลังจะหานั่นนะมีคู่ใดบ้างอ่ะเราไปโฟกัสที่คำว่ายี่สิบเนาะ สองกับสิบ ใช่เลยนะคะเป็นการแยกตัวประกอบแต่เงื่อนไขของคำว่าแยกตัวประกอบจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัวมาคูณกันเมื่อคูณกันปุ๊บจะต้องได้ยี่สิบนะอันนี้คือพูดถึงยี่สิบอยู่นะคะทีนี้เราจะไปแยก เราจะไปดูคู่สอง อ่าคู่แรกเลยเนาะคู่แรกเลยคือไปดูที่สองคู่กับสิบ คู่แรกเลยก็คือสองกับสิบนะคะเนี่ยคู่เนี้ยสองกับสิบคู่แรกเลย สองเป็นจำนวนเฉพาะที่เรารู้จักนะคะแต่สิบไม่ใช่สิบเป็นเลขคู่เป็นอ่าเป็นเลขคู่แล้วก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะดังนั้นเราจะต้องไปต่อแล้วจะเป็นจำนวนเฉพาะได้อย่างไรเราจะต้องไปแยกที่สิบ สิบเออแล้วมีคู่ไหนล่ะคูณกันเราได้สิบถือว่าเป็นการแยกต่อยอดต่อไปนะคะนึกถึงสองค่ะสองกับห้าสังเกตดูนะคะเขาก็จะมีสองมีสองและมีห้าลองนำสองคูณสองคูณห้าดูซิถ้าเท่ากับยี่สิบแสดงว่าถูกต้องเลยค่ะสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบข้อนี้ถูก นะคะต่อไปค่ะไปดูคู่ของหนึ่งอ่ะไปดูคู่ของหนึ่งแล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะคะขอให้เลขสองกลับมาก่อน ไปดูคู่ของหนึ่งและคู่กับยี่สิบมา หนึ่งเขาไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะหนึ่งนะคะอย่าลืมนะแต่ เราสามารถไปแยกตรงยี่สิบได้ วิธีการแยกที่ง่ายที่สุดขอสตาร์ทที่สอง สองเป็นจำนวนเฉพาะสองคูณอะไรได้ยี่สิบเวลาแยกแยกทีละคู่ค่ะสองคูณสิบได้ยี่สิบอ่าไปต่อ สิบยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะขอแยกต่อ คู่ใดตัวเลขหรือจำนวนนับใดที่คูณกันเป็นคู่เราได้สิบ นึกถึงสองแล้วก็ห้าค่ะ นี่ ดังนั้นสองก็เป็นจำนวนเฉพาะห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะลองย้อนกลับไปสองคูณสองคูณห้ากลายเป็นเท่ากับยี่สิบไหม ยี่สิบสังเกตดูนะเหมือนกันเลยสองช่องนี้นะคะต่อไปค่ะสี่คูณห้าเราเอาคู่ไหนมานี่เราคู่ตรงคู่กลางตรงนี้มาสี่คูณห้าได้ยี่สิบ เราไปพิจารณาว่าระหว่างเลขสี่กับเลขห้าตัวใดที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ อ่า มองเห็นแล้วสี่ค่ะเป็นเลขคู่เนาะจากนั้นสี่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราก็จะไปแยกออกมา มีคู่ไหนที่คิดว่าคูณกันแล้วได้สี่มีอยู่ตัวสองตัวค่ะสองคูณสองได้สี่ค่ะ สองเป็นจำนวนเฉพาะอ่า ห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะแสดงว่ามันสิ้นสุดแล้วสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบโอเคถ้าจะพูดเรื่องนี้จริงๆนะคะ ว่ายี่สิบแยกตัวประกอบได้ตัวจำนวนใดบ้าง นี่เลยค่ะสองคูณสองแล้วก็คูณห้า สองคูณสองคูณห้านี่คือคำตอบ สอง สองเป็นสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบเมื่อคูณกันแล้วได้ยี่สิบแบบนี้ออกมาเรียกว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะถ้าตัวเลขที่เรานำมาคูณอ่ะเรานำมาอยู่ในรูปการคูณซ้ำกันสามารถเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังได้อีกนะสองมีกี่ตัวมีสองตัวสามารถยกกำลังสองไว้ได้ความหมายอันเดียวกันนะคะแล้วก็คูณด้วยห้าเขียนได้สองแบบตรงนี้อ่านว่าสองยกกำลังสองนะคะอ่ะทีนี้เราไปต่อ อย่าเพิ่งงงนะคะไปต่อที่สิบ อ่ะเราจะไปดู สิบต่อเลย ก่อนอื่นก่อนที่จะมาการแยกตัวประกอบไปขอดูที่ factor ของสิบก่อนตัวประกอบของสิบเริ่มที่ตัวเลขมหัศจรรย์ค่ะคือหนึ่ง สิบเป็นเลขคู่สองต้องมาค่ะสามได้ไหมสามอะไรได้สิบไม่มีมีแต่สาม สามเป็นเก้า สี่ได้ไหมสี่ สองเป็นแปดไม่มีค่ะห้าได้ไหมห้าได้ห้า สองเป็นสิบอ้าวห้า สองเป็นสิบแสดงว่าเราเจอคู่กลางสุดท้ายเราไม่ต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรเราเจอแล้วว่าหนึ่งต้องคู่กับสิบเพราะคูณกันแล้วจะต้องเท่ากับสิบโอเคดังนั้นสังเกตดูนะเราจะมีอยู่สองคู่นะคะเรามีกันอยู่สองคู่คู่ที่หนึ่งค่ะคือสองกับห้า คู่ที่สองก็คือหนึ่งกับสิบนี่นะคะเราจึงนำมาเป็นคู่ คู่อะไรนำสองไปคู่กับสิบได้ไหมนำหนึ่งไปคู่กับห้าไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้ สิ่งที่เราจะนำ factor นั้นมาอยู่ในรูปของการคูณคือคู่ค่ะ คู่นั้นหมายถึงว่าอ่านางเอกของเราคือสิบนะคะคู่นั้นที่เราจับมาจะต้องคูณกันแล้วเท่ากับสิบนะคูณกันแล้วเท่ากับสิบจากนั้นเรามาพิจารณาสองคูณห้าถ้าตัวใดไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราจะต้องแยกให้เป็นจำนวนเฉพาะอีกต่อไป สอง แน่นอนค่ะจำนวนเฉพาะ prime number ห้า แน่นอนค่ะดังนั้นอ่าน่าจะได้และคำตอบข้อนี้ถ้าแยกตัวประกอบสิบแยกตัวประกอบได้สองคูณห้าถ้าคูณกันแล้วได้สิบนั่นคือคำตอบค่ะ แต่ทีนี้เรามาดูคู่หนึ่ง หนึ่งคู่กับสิบ เขากลายเป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องหรือไม่ ไม่ ถึงจะอยู่ในรูปการคูณก็จริงแต่กฎกติกาของเราเรามีอยู่ว่าการแยกตัวประกอบจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดที่อยู่ที่มาคูณกันคูณกันแล้วจะต้องเท่ากับ ตัวจำนวนนับที่เราหานี่แหละแต่หนึ่งเขาไม่ใช่จำนวนเฉพาะแต่สิบเราสามารถแยกออกมาได้มีตัวเลขใดที่คูณกันสองตัวคูณกันได้สิบมีสองกับห้าอ่ะ สองกับห้าดันเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ไม่ต้องแยกอีกแล้วคำตอบเหมือนเดิมค่ะ สรุปคำตอบข้อนี้สิบมีตัวประกอบอ่ะแยกตัวประกอบได้สองคูณห้าค่ะ นะคะไปกันต่อ อ่ะทีนี้นะคะเราไปดูคู่แรกเลยนะคะคู่แรกเลยคือสองคู่กับแปดนะคะเราไปดูคู่แรกคือสองคู่กับแปดอ่ะทีนี้ ไปพิจารณาสิว่าสองคู่กับแปดนะตอนนี้ นี่หมายถึงครูนำคู่นี้มานะคะว่าสองคูณแปดจะต้องเท่ากับสิบหกแต่ไปพิจารณาว่า ถ้าเป็นการแยกตัวประกอบตัวเลขที่นำมาคูณนั้นนะต้องเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแต่ดูสิว่าแปดไม่ใช่ แปดมาจากอะไรคูณอะไรคะ สองตัวคูณกันได้แปด มาจากสองคูณสี่ ไปต่อค่ะสี่เขายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะวงแวะนะคะสี่เขายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะแต่สี่มาจากอะไรตัวเลขจำนวนนับใดคูณกันแล้วได้สี่ สองตัวค่ะ มาจากสองคูณสองนะเห็นไหมคะดังนั้นถ้าเราปลายทางแล้วเป็นจำนวนเฉพาะเราจะได้มาแล้วทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าสิบหกมาจากสองคูณสองคูณสองคูณสอง ถ้านักเรียนลองสังเกตดูถ้าถูกต้อง สองคูณสองคูณสองคูณสองถ้าถูกต้องจะต้องเท่ากับสิบหกถ้าไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนค่ะนะคะเราไปดูสองคูณสองได้เท่าไหร่ สอง สองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหกคำตอบ correct ถูกต้องค่ะ อ่ะวิธีการคูณแบบนี้เราจะคูณแล้วได้ผลลัพธ์ไปคูณต่อผลลัพธ์ไปคูณต่อนะคะไม่ใช่มีสองอยู่สี่ตัวเอาสองคูณสี่ได้แปดไม่ใช่นะคะต่อไปค่ะไปดูสิบหกกันบ้างไปดูสิบหกกันบ้างนะคะสิบหกมาจากสี่คูณสี่ สี่กับสี่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะทั้งคู่แต่สี่มาจากสองคูณสอง อ่าสี่ตัวนี้เหมือนกันสี่ตัวนี้ก็แยกมาเป็นสองคูณสองนะคะ เมื่อปลายเส้นเป็นจำนวนเฉพาะหมดและวงไว้วงไว้ตัวไหนที่ถูกวงนำมาคูณให้หมดแสดงว่ามีเลขสองอยู่สี่ตัวนะคะมีสี่ตัวนำมาคูณกันเหมือนกับ สองคูณแปดเลยนะคะที่แยกมาได้ คำตอบเดียวกัน ทีนี้เราไปดูหนึ่งคูณสิบหกกันบ้างนะคะ เราไปดูหนึ่งคูณสิบหกกันบ้าง กรณีหนึ่งคูณสิบหกเหมือนที่เรารู้หนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แต่เราไปแยกที่สิบหก สิบหก นึกออกว่าสองตัวคูณกันเราได้สิบหก เอามาเลย อะไรก็ได้ สองคูณแปดนะ สองคูณแปด สองเป็นจำนวนเฉพาะวงไว้อย่าไปยุ่งกับเขาต่อนะคะ จากนั้นต่อไปนะคะ ต่อไป อ่ะแปดค่ะ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราจึงแยกเขาไปต่อ สองคูณสี่ค่ะ ได้แปด สองเป็นจำนวนเฉพาะวงไว้ สี่ค่ะ ไปต่อ สี่คูณอะไร สองตัวคูณกันเราได้สี่ สองคูณสองค่ะ ได้สี่ เมื่อปลายทาง สี่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เมื่อปลายทาง เออ พูดผิดขอโทษ เมื่อปลายทาง สอง เป็นจำนวนเฉพาะวงไว้ เห็นไหมคะ ทั้งสามตัวอย่างนี้ผลลัพธ์อยู่ที่จุดเดียวกันคือ สองคูณสองคูณสองคูณสอง มีสองอยู่สี่ตัว อ่ะ สรุปแล้ว สิบหก มาจาก สองคูณสองคูณสองคูณสอง ถ้าหน้าตาแบบนี้ในภาษาคณิตศาสตร์บอกว่าไม่สวย จะต้องเขียนตัวเลขที่ซ้ำกันอยู่ในรูปของเลขยกกำลัง สิบหก แยกตัวประกอบได้เท่ากับ สอง ค่ะ ยกกำลังมีสองกี่ตัว ยกกำลังตัวนั้นเลย สอง สี่ตัว ยกกำลังสี่ คำตอบเดียวกันนะ สอง ยกกำลังสี่ หมายถึง สอง คูณกันอยู่สี่ตัวเหมือนกัน ไปต่อสไลด์ถัดไป จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด อ่ะ สไลด์นี้ยังครูจะไม่ไปที่ factor แล้วนะ และก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหาให้ครบทุกคู่นะคะ มาเข้าสู่โหมดเทคนิคการหาแยกตัวการหาแบบการแยกตัวประกอบ เข้าสู่โหมดการแยกตัวประกอบกัน ไม่ต้องไปเอาทุกคู่ ไม่ต้องไปนำทุกคู่ในการแยกตัวประกอบ คู่กลางคู่ขอบคู่อะไรไม่ต้องเอามา นึกแค่ว่า ยี่สิบแปด มีตัวเลขสองจำนวน มีตัวเลขสองจำนวนคูณกันเราได้ยี่สิบแปด คิดแค่นี้พอ ถ้าตอนนี้มันวิ่งขึ้นมาหาครูนะ ครูนึกถึงสองกับสิบสอง เออ ขอโทษ สองกับสิบสี่ มันวิ่งขึ้นมา อ่ะ ถ้านักเรียนจะวิ่ง สี่คูณแปดก็วิ่งค่ะ นักเรียนนึกถึง หนึ่งคูณยี่สิบแปด ก็วิ่ง แต่ถ้า หนึ่งคูณยี่สิบแปด ครูก็ไม่ค่อยจะแนะนำถามว่าหนู แล้วหนูจะผิดไหมครู มันก็ไม่ผิดอ่ะ ถ้า หนึ่งคูณสิบแปด ในเมื่อหนึ่งมันใช้ไม่ได้เนาะ สรุปมันก็อยู่ตรงนี้อยู่ดี ใช่ไหมคะ เรื่องผิดมันไม่ผิดหรอก แต่มันก็อยู่ตรงนี้อยู่ดี ดังนั้นครูใช้คำว่าไม่แนะนำ หนึ่งคูณสิบแปด ครูไม่แนะนำให้วิ่งนะ ครูแนะนำให้วิ่งคู่อื่น อ่า นะคะ สมมุติว่านักเรียนวิ่ง สี่คูณ เจ็ด ตอนนี้เราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปโฟกัสตรงที่ ยี่สิบแปด มี factor ตัวไหนบ้าง มี หนึ่ง ยี่สิบแปด มี factor ตัวไหนบ้าง มี หนึ่ง มี สอง มี มี สามไหม ไม่มี สี่ สี่ มี ห้า หก เจ็ด มี เจ็ด มี สิบสี่ มี ยี่สิบแปด ไม่ต้องไปตรงนี้แล้วค่ะนะคะ มาถึงจุดนี้และคำว่าแยกตัวประกอบไม่ต้องไปเสียเวลาหาคู่กลางหาคู่ที่คูณร่วมกัน ให้นักเรียนไปวิงค่ะ วิงในที่นี้คือ เอ ยี่สิบแปด มีตัวเลขสองตัวคูณกันเราได้ ยี่สิบแปด มีตัวไหนบ้างเนาะ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ เหมือนที่ครูบอกครูวิงสองคูณสิบสี่ นักเรียนวิงสี่คูณเจ็ดก็ up to you จากนั้นเมื่อวิงปุ๊บนักเรียนไปพิจารณาว่าตอนนี้มาถึงขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องแม่นในเรื่อง prime number หรือว่าจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องแม่น ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนแม่นในที่นี้คือเพื่อที่จะไปถามตัวเองว่าตัวไหนที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะแล้วขังไว้ circle ไว้ อย่าไปยุ่งกับเขา รอมาตอบอย่างเดียว จากนั้นเราไปแยกสี่ค่ะ เราไปแยกสี่ เนื่องจากสี่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เหมือนที่บอกเวลาแยกตัวประกอบนึกถึงสองตัววิงวิงนะคะ นึกถึงสองตัววิงวิง เอ๊ะ ตัวเลขอะไรเนาะ สองตัวมาคูณกันเราได้สี่ วิงค่ะ สองคูณสอง เฮ้ย สองเป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้น circle ไว้ circle ไว้นะคะ circle ไว้นะคะ อ่า circle ไว้ ทีนี้ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวเลขที่เรา circle ไว้มาคูณกัน ถ้าถูกต้องคูณแล้วจะต้องเท่ากับ ยี่สิบแปด มาค่ะ เวลาเราแยกตัวประกอบเราจะนิยมนำตัวเลขน้อยที่สุดมาก่อนนะคะ สองคูณสองคูณเจ็ด ทุกตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะ มาเช็ค ถ้าถูกเมื่อนำสามตัวนี้มาคูณกันจะต้องเท่ากับ ยี่สิบแปด มาค่ะ ถ้าถูกนะ สองคูณคูณสองได้สี่ นำสี่ไปคูณเจ็ดได้ ยี่สิบแปด ชัดเจน คำตอบถูกต้องนะคะ อ่า คำตอบถูกต้อง อ่า ทีนี้เรามาดูกรณีที่ครูวิงสองคูณยี่ สองคูณสิบสี่นะคะ กรณีสองคูณสิบสี่ เหมือนที่ครูบอก ใครวิงอันไหนก็หาตัวนั้นพอนะคะ ไม่ต้องมาวิงตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องหาทุกคู่นะ เพราะว่าคำตอบออกมาเดียวกันค่ะ อ่า สมมุติว่าครูวิงที่สองคูณสิบสี่แล้วเท่ากับ ยี่สิบแปด มาพิจารณาสองเป็นจำนวนเฉพาะ circle ไว้อย่าไปยุ่งกับเขา จากนั้นเรามาดู สิบสี่ สิบสี่ สองตัวเลขค่ะ นึกได้ว่าเออตัวเลขสองตัวคูณกันเราได้ สิบสี่ ครูนึกถึงสองกับเจ็ด สองคูณเจ็ดได้ สิบสี่ เอ๊ะ สองกับเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะนี่นะ circle เลยนะคะ ปลายเส้น ปลายเส้นถ้าเป็นจำนวนเฉพาะ circle ไว้ และสรุปแล้วสุดท้ายถึงแม้จะวิ่งสี่คูณเจ็ดหรือสองคูณสิบสี่ก็ได้สองคูณสองคูณเจ็ดเหมือนเดิม สรุปหาแค่คู่เดียวพอนะคะ วิ่งแค่คู่เดียวแล้วก็หาได้เลย อ่า โอเค หลายคนบอกว่า อ่า เริ่มอ๋อ เริ่มอ๋อนิดๆแล้ว ไปดู สามสิบ ค่ะ เหมือนที่บอกนะ ตัวอย่างนี้เขาทำมาให้นักเรียนดูเฉยๆนะคะ ตัวอย่างนี้เขาทำมาให้นักเรียนดูเฉยๆว่าใครจะวิ่งตัวไหน แต่มีอยู่แค่สี่คู่นี้แหละที่จะวิ่งวิ่งนะคะ อ่า ถ้าเป็น สามสิบ ครูนึกออก ครู ครูจะวิ่งคู่แรกที่มาปิ้งขึ้นมาเลยคือ สองคูณสิบห้า บางคนวิ่ง ห้าคูณหก บางคนวิ่ง สามคูณสิบ แต่เหมือนที่ครูบอก หนึ่งคูณสามสิบ ก็วิ่งได้แต่ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะไปเหมือน หนึ่ง เราใช้ไม่ได้อยู่แล้ว สุดท้ายเราก็เหมือนเรามาหา สามสิบ มีตัวไหนบ้าง มันก็จะเหมือนกับมาวิ่งตัวนี้ วิ่งตัวนี้ วิ่งตัวนี้เหมือนเดิม เสียเวลานะคะ โอเค ดังนั้นไม่ ไม่ ไม่แนะนำเนาะ เหมือนที่บอกอะไม่ผิดหรอก แต่ไม่แนะนำ ครูขอแอกตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ ไม่แนะนำให้นักเรียนมาวิ่ง หนึ่งคูณสามสิบ นะคะ อ่ะ ไปต่อเลย circle circle สองค่ะ สองคูณสิบห้า เราไปวิ่งคู่นี้ก่อน สองคูณสิบห้า circle สองไว้ เพราะจำนวนเฉพาะ จากนั้น สิบห้า ค่ะนักเรียน สิบห้า วิ่งวิ่งค่ะ สิบห้า วิ่งวิ่ง นึกถึงคู่ไหนคูณกันได้ สิบห้า มีอยู่คู่เดียวเนาะ อ่ะ ไม่ ไม่เอาหนึ่งนะ เพราะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ สามคูณห้า วิ่งวิ่งค่ะ อ่ะ circle ไว้ ได้ละ ถึงจะไปวิ่งอีกสองจำนวนยังไงก็คำตอบนี้คำตอบเดียวค่ะ สามสิบ แยกตัวประกอบได้ สองคูณสามคูณห้า เช็คค่ะ สองคูณสามเป็นหก หกคูณห้า สามสิบ วิ่งวิ่ง ถูกต้องค่ะนะคะ อ่า โอเค แต่บอกว่าหนูอยากวิ่งสามคูณสิบครูพาหนูทำหน่อยปะ ใจดี อ่า ใจดีปะ สามคูณสิบ พิจารณา มีตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะไหม เพื่อพอที่จะ circle ได้ไหมคะ สามค่ะ ไปแยกสิบค่ะ สิบ มีคู่ไหนคูณกันได้สิบ อย่าคิดเป็นหนึ่งนะ อย่าพยายามคิดเป็นหนึ่ง เพราะหนึ่งคูณสิบมันไม่จบนะคะ เพราะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะ พยายามคิดเป็นจำนวนเฉพาะ หรือคู่ไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่หนึ่งอ่ะ อ่ะ สองกับห้าค่ะ มีอยู่คู่เดียวเนาะ สองกับห้าค่ะ ดังนั้น circle ได้เลย สองคูณห้า สังเกตเห็นไหม ใครจะวิ่ง อ่า คู่ คู่ไหนก็ตาม สุดท้ายปลายทางก็จะมี สองคูณสามคูณห้า อยู่ดี สังเกตดูนะ เวลา เวลาตอบนะคะ จะนำตัวเลขน้อยที่สุด แล้วก็เรียงไปมากที่สุด ตัวไหนซ้ำค่อยยกกำลัง ต่อไปขอวิ่ง ห้าคูณหก ค่ะ ขอวิ่ง ห้าคูณหก โอเค ขอ circle เลขห้า ตัวเลขทุกตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะยกเว้น ห้า ห้า คือจำนวนเฉพาะค่ะ ทีนี้เราไปดู หก ค่ะ ขอแยก หก สองตัวคูณกันแล้วได้ หก สองคูณสามนี่สองกับสามจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ วิ่งวิ่งค่ะ สอง สาม และห้าสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะอ่าโอเค เป็นไงบ้างคะ จบไปแล้วการแยกตัวประกอบพอที่จะเข้าใจเนาะอ่าทีนี้การแยกตัวประกอบนะคะอ่าถ้าสมมุติว่าอย่างที่ในหนังสือทั่วไปก็จะมีสองวิธีคือการแยกแบบ การคูณใช่ไหมคะ การแยกตัวประกอบคืออะไร เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ การแยกตัวประกอบหมายถึงการที่นำจำนวนนับนั้นมาเขียนในรูปของการคูณ และต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะนำตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนั้นมาคูณกันคูณกันเรียกว่าตัวแยกตัวประกอบง่ายๆเนาะอ่าแล้วทีนี้อ่า อี พี ถัดไปครูจะยังอยู่ในคำว่าแยกตัวประกอบอยู่ ซึ่งจะพาทำในวิธีการหาแบบแผนภูมิต้นไม้ หรือแผนผังต้นไม้กิ่งไม้แล้วแต่ up to you เลย จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะคะ หาแยกตัวประกอบแบบกิ่งไม้ แผนภูมิต้นไม้ก็ว่ากันไปอ่ะ และจากนั้นครูก็จะพาทำ อี พี ถัดไปอีกก็คือยังแยกตัวประกอบอยู่นะคะ จะเป็น อี พี สั้นๆ แยกตัวประกอบอยู่ก็คือแยกแบบตั้งหารสั้นนั่นเอง แล้วค่อยจะผ่านบันไดขั้นนี้ไปนะคะ โชคดีค่ะ